อยู่กับอันดีคอนแทคนะคะ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะ ตัวนี้ดูแลสายตาค่ะสำหรับท่านที่มีอาการนะคะแสบตา ตาพร่ามัวมองไม่ชัดนะคะ ตาแฉะน้ำตาไหลต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกต้อหิน เบาหวานขึ้นตา หรือบางท่านเป็นวุ้นในตาเสื่อมนะคะ เห็นหยักใยนะคะรอยไปมา แพ้แสงแพ้ลมนะคะ ตัวนี้นะคะดีคอนแทคตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดนะคะจากธรรมชาตินะคะในหนึ่งเม็ดของดีคอนแทคเนี่ยจะมีสารสกัดนะคะ สารอาหารในนี้เข้มข้นถึง สิบ ชนิดนะคะ ที่ดูแลในเรื่องของสายตาทานง่ายๆค่ะ ดูแลสายตาของเรานะคะ ถ้าท่านใดนะคะมีอาการทางด้านสายตาก็แนะนำได้เลยนะคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้ครับ
หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
เมื่อก่อน มันรู้สึกแสบตาระคายเคืองตา
ค่ะ
น้ำตาไหลแล้วก็มีวุ้นออกจากตาไปหาหมอหมอเขาบอกว่า
ค่ะ
เป็นต้อเนื้อ
ค่ะ
หมอก็ให้ยามาทานหรือว่าหยอดตาก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
พอมาทานดีคอนแทครู้สึกว่าดีขึ้นการแสบตาระคายเคืองตามันก็เบาลง แล้วเป็นคนนอนยากด้วย
ค่ะ
พอได้ทานดีคอนแทคก็นอนง่ายขึ้นหลับสบายขึ้น รู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ เป็นเบาหวานขึ้นตาค่ะมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือมันจะมีเส้นเลือดขึ้นที่ดวงตาดำอะนะคะ แล้วก็พอไปขยี้ปุ๊บมันก็จะแตกเต็มตาทำให้ตามองไม่เห็นนะคะ
อืม
เพื่อนเขาก็แนะนำด้วย
ค่ะ
แล้วก็เลยสั่งมาให้ทานนะ
ค่ะ ลองทานนะคะ
ค่ะค่ะลองทานดูประมาณกล่องที่สองมันก็เริ่มเริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกครับ มองเห็นฟ้าๆฟางๆไปงั้นแหละ มองไม่เห็น
อืม ค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
ป้าก็เป็นต้อกระจกโอ้ยเป็นมาแล้วมันก็มองไม่เห็นเนาะไปรักษาสองครั้งแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะเพราะว่ามันยังฝ้าอยู่มันแสบอยู่มันมันไม่ดีเลยอ่ะมันแล้วไปหาหมอหมอก็ว่าโอ้ยเป็นต้อกระจก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปรักษาต้อกระจกมาสองครั้งมันไม่ดีขึ้นแล้วมารู้จากญาติบอกว่ากินดีคอนแทคนั้นดีขึ้นยาย
อืมค่ะ
ก็มากินดู
ค่ะ
มันก็ดีจริงๆอ่ะดีแบบมันไม่แสบมันไม่ฝ้ามันไม่ขาวเวลาเราเห็นแดดเราก็ไม่กลัว
ค่ะ
มองเห็นแจ่มๆได้ดวงไฟนี่มองได้แต่ก่อนมองไม่ได้แสบ
อืมค่ะ
เดี๋ยวนี้ มองดวงไฟได้มองแดดได้แล้วก็ไม่ขาวไม่ฝ้าไม่คันไม่แสบ
อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง
คุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่าๆนะคะ
อืม
ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ป้ามีปัญหาดวงตาก็คือดวงตาผ้ามัวมองมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ชัดเลย
ค่ะ แล้ว
แล้วพอพอกินคอนแทคเข้าไปก็ รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นจ้ะที่มองไม่เห็นเลยกลับมองเห็นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ค่ะ แพ้แสงดวงอาทิตย์ไหมคะ
แพ้จ้ะแพ้ตอนน้ำตามันค่อยจะไหลอ่ะแพ้พอเดี๋ยวนี้ไม่แพ้แล้วจ้ะมองเห็นดีขึ้นน้ำตาไม่ไหลไม่ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มี ไม่ผ้ามัว
ไม่ผ้ามัวจ้ะมองเห็นชัดจ้ะ
ค่ะ
ค่ะท่านใดนะคะสนใจที่จะดูแลสายตาของเราได้ได้อย่างง่ายๆนะคะ ด้วยตัวผลิตภัณฑ์ ดี คอนแทค นะคะ